มาครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์ที่มหาวิทยาลัยกันนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นละแวกที่ผมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วิวมหาลัยฮัลโหลคอนนิจิวะถึงมหาลัยแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมผ่านมาจากข้างหน้ามหาวิทยาลัยนะครับ ขั้นตอนของทางมหาวิทยาลัยก็คือการตรวจเช็คอุณหภูมินะครับ แล้วก็ให้กดเจลปั๊มทำความสะอาดมือนะครับผม แล้วก็ผ่านมาที่ตึกแล้ว ตอนนี้อยู่กันที่หน้าตึกคณะของผมนะครับ นี่ ดูก่อนเลย วันนี้เราจะไม่ทัวร์กันทั้งมหาลัยนะครับ เราจะทัวร์กันเฉพาะตึกคณะของผมนะ ซึ่งตึกนี้นะครับทำด้วยกระจกนะครับ 80% นะครับผม และสร้างมาเพื่อการรองรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ เขาก็จะ confirm เลยว่าเนี่ยถ้าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ในตึกนี้นะครับ มีความปลอดภัยสูงจริง ๆ นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเข้าไปทัวร์ในตึกคณะกันนะครับผมว่า เอ๊ะ มีกี่ชั้นนะครับ และแต่ละชั้นเป็นส่วนไหนอะไรกันบ้างนะครับผม จะมีดาดฟ้านะครับ ชั้น 3 นะครับ ชั้น 2 และชั้น 1 นะครับผม ดาดฟ้าเนี่ยปิด ชั้น 3 เนี่ยก็ปิด แล้วก็เปิดแค่ชั้น 2 กับชั้น 1 นะครับผม ชั้น 3 นะ เปิดแค่ชั้น 2 กับชั้น 1 ชั้น 1 อาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ดูภาพมุมสูงนะครับ ว่าชั้น 1 เนี่ยข้างล่างเขาเป็น ห้องสมุดนะครับผม แล้วก็ชั้น 2 เนี่ย <laughs> แว่นเป็นฝ้าชั้น 2 เป็นห้องออฟฟิศนะครับ แล้วก็เป็นโซนแผนกภาษาต่างๆนะครับ ที่ให้นักศึกษาได้เข้ามาใช้บริการนะครับผม ชั้น 3 เนี่ยเป็นคาเฟ่นะครับ เป็นโรงอาหาร แล้วก็เป็นร้านคาเฟ่เล็กๆ บรรยากาศดีมากนะครับผม และ rooftop นะครับ เป็นดาดฟ้าที่มองวิวทั่วมหาวิทยาลัยได้เลย ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ หน้าตึกคณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆเข้าได้ 2 ฝั่งเห็นประตูโน้นไหมครับนั่นนะฮะ ไกลๆนั้นประตูฝั่งนั้นก็เข้าได้นะครับ แต่เราจะเข้าประตูฝั่งนี้กันนะครับ นี่ข้างหน้านี้ และชั้นหนึ่งเนี่ยมองเข้าไปในโซนตรงกลางนี้นะครับ ก็คือห้องสมุดนั่นเอง โต๊ะเก้าอี้สีสวยหลากสีหลากสันกันเลยครับ นี่นะฮะห้องสมุด อาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าแพ้ห้องสมุดนะฮะเรามาเจอกันสิ่งแรกนะครับ อันนี้เรียกว่าจิโดดอนะครับ ประตูอัตโนมัติ และถัดไปนะครับก็คือลิฟต์นะครับ แต่ภาษาญี่ปุ่นเรายังไม่เรียกว่าลิฟต์นะครับ ใครมาญี่ปุ่นนะครับ ต้องเรียกลิฟต์ว่า elevator นะ แล้วก็ไคดันนะครับ บันไดนะครับจำง่ายๆเลย ไคดันบันไดนะ มันคล้องจองกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู rooftop กันก่อนเลยนะ ไปกด รอนะครับ ลิฟต์มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน
上に参ります。
ชั้น rooftop ตัว R นะครับ
ドアが閉まります。
นะครับ เดี๋ยวเราจะสังเกตเห็นในลิฟต์นะครับ ว่ามีปุ่มกดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ และมีปุ่มกดรอบทิศทางรอบห้องลิฟต์เลยนะครับผม เพื่อรองรับคนพิการนะครับผม ชาตินี้คิดมาแล้วนะครับ innovation ทุกอย่างนะครับ เพื่อคนพิการใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ rooftop ชั้น R นะครับผม ถึงแล้ว ดูกัน ฟืบสวยไหมล่ะ สวยมากนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณตึกทรงกลมนะครับ ที่เราเห็นจากภาพข้างล่างเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะมีเรือนะครับ เป็นคลองข้างมหาวิทยาลัยก็จะมีเรือจอด นะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนะ อันนี้ก็คือส่วนบริเวณภายในมหาวิทยาลัยทั้งหมด ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยนี้ใหญ่มากนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากสุดๆนะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนั้นเป็นดาดฟ้าแต่เสียดายเราออกไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาล็อกนะครับผม ช่วงนี้ไม่เห็นนักศึกษาเลยไม่เห็นใครเลย ก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมฤดูหนาวนะครับผม เดี๋ยวช่วงเปิดเทอมถ้ามีโอกาสทำคลิปนะครับ ถ้ามีโอกาสทำคลิป ก็จะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเล็กๆนะครับผม คือจะบอกว่าชาตินี้เป็นชาติที่ privacy สูงนะครับ มีการเคารพสิทธิส่วนบุคคลสูงมาก ฉะนั้นการถ่ายแล้วติดตัวบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่รู้จักเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้าง รู้สึกไม่ดีซึ่งกันและกันนะครับผม เดี๋ยวลงไปดูชั้น 3 กัน ชั้น 3 นะครับซังไกเดส
3 階です。
ไป สวยมาก เหมือนกันเลยนะครับ เมื่อกี้ที่เราขึ้นมาจากข้างล่างที่เรายืนพูดตรงต้นคลิปเนี่ยเรายืนอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วมองเข้ามานะครับผม นี่คือบริเวณชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 เป็นอะไรเหรอ ชั้น 2 เป็นคาเฟ่นะครับผมเป็นโรงอาหารแล้วก็เป็นร้านอาหารแบบสำหรับให้ช่วงยามบ่าย afternoon tea หรือมาทานของหวานหรือจะทานข้าวก็ได้ ตรงนี้เป็นบริเวณส่วน outdoor ที่ให้นักศึกษาออกไปทานข้าวนะครับ ในวันที่อากาศดีๆ แต่ถ้าในวันที่อากาศไม่เป็นใจนะครับ ก็เข้ามาทานข้างในนี้ก็ได้นะครับผม นี่นะครับ ด้านในนี้นะครับ จะมีโต๊ะเป็นมีทั้งแบบเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างในนู่นนะครับ เสียดายเข้าไปไม่ได้ก็จะมีเป็นโต๊ะเป็นตัวตัวเป็นเก้าอี้ชุดๆนะครับผม มีไมโครเวฟบริการนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นบริเวณส่วนของเจ้าหน้าที่ทำครัวนะครับ พวกเชฟหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะอยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ เพื่อจะเสิร์ฟอาหารให้นักศึกษาและคณาจารย์นะครับผม ด้านซ้ายนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็นที่ชำระเงินนะครับ แล้วก็บริเวณที่ออเดอร์เครื่องดื่มนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ สุดตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่เป็นห้องเก็บจานนะครับผมที่นี่นะครับ take care of yourself นะครับ ดูแลตัวเองนะฮะจะไม่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บทำความสะอาดให้เรานะครับผม เดี๋ยวเราชมบรรยากาศรอบๆไปแล้วกันนะ เพราะมันล็อกนะ <laughs> มันเข้าไม่ได้นะ นี่นะครับ สวยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูชั้น 2 กันดีกว่า ที่นี่มีนักศึกษาคนพิการไหมบอกว่ามีนะครับผม ซึ่งเขาจะใช้ชีวิตสะดวกสบายเหมือนกับ
2階です。
บุคคลอื่นปกติเลยนะครับผม ชั้น 2 นี่ใกล้เทส นี่นะครับ เป็นชั้นที่ผมทำงานอยู่ห้องออฟฟิศผมอยู่ชั้นนี้นะครับชั้น 2 ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมเดินแล้วมีเสียงดัง เพราะว่าพื้นที่นี่เป็นพื้นไม้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะ นี่นะครับถ้าเราเดินไปทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนกระจกนะเราเรียกว่า glass room นะครับผม และแต่เราจะไปทางขวากันไปดูห้องออฟฟิศแล้วก็โซนแผนกภาษาต่างๆก่อนจะไปถึงจุดนั้นเรามาดูห้องสมุดที่นี่กันก่อนผมบอกเลยว่าห้องสมุดที่นี่ใหญ่และหนังสือเยอะมากและบรรยากาศดีมาก แต่ตัวผมเป็นคนแพ้ห้องสมุดก็เลยไม่ได้เคยเข้าไปเลยตลอดหลายปีที่ทำงานที่นี่ นี่นะครับ สวยนะนู่นสุดลูกหูลูกตาทางโน้นเลยครับ สวยนะ นี่นะครับห้องสมุด ต้นไม้ที่เห็นนั้นต้นใหญ่นั้นปลอมนะครับ <laughs> ไม่ได้จริงเอามา decoration เฉยๆห้องสมุดใหญ่หนังสือเยอะนะครับภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่าโทโชคังนะครับแปลว่าห้องสมุดโทโชคังจำไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อ มาญี่ปุ่นแล้วไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยเรื่องของห้องน้ำนั่นเองนะครับภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าโทอิเละ โทอิเละนะครับผม ที่นี่จะมีการแบ่งแยกเรื่องเพศชัดเจนนะครับ ผู้หญิงนะครับจะเป็นชมพูแดงส้มนะครับผู้ชายจะเป็นเขียวฟ้าน้ำเงินนะครับและห้องน้ำคนพิการต้องแยกออกจากห้องน้ำคนปกตินะครับผม ที่นี่ดีมากห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำอัตโนมัติดูนะยังมืดอยู่นะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ไฟติดใน ไซไฟสุดยอด ทุกอย่างจะอัตโนมัติเกือบจะทั้งหมดก๊อกน้ำก็อัตโนมัติหมดนะครับ ติ้งติ้ง นะ มาถึงเรื่องสำคัญกันว่ามาญี่ปุ่นไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ก็คือตัวชักโครกอัตโนมัตินะครับผมใครที่มาเที่ยวไม่ต้องกังวลนะผมจะสอนให้สังเกตแค่นี้แล้วจะง่ายแล้วคุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นเลยไม่ต้องกังวลกับการใช้ห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะ สิ่งที่คุณสำคัญนะครับมีอยู่แค่2ปุ่มหลักที่คุณต้องจำนะครับเพราะเวลาคุณไปเที่ยวบางที่เจอห้องน้ำที่ญี่ปุ่นนะเขามีแต่ภาษาญี่ปุ่นไม่มีภาษาอังกฤษใช่ไหม สิ่งที่คุณต้องสังเกตนะครับและจำก็คือ ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น3ตัวนี้ มองเขาให้คุ้นตาไว้นะครับโอชิรินะครับผมโอชิรินะครับแปลว่าก้นนะครับแปลว่าก้นซึ่งบางทีเขามีแต่สัญลักษณ์น้ำพุขึ้นมาแบบนี้แล้วไม่มีภาษาอังกฤษแล้วมีแต่ตัวภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้เราอาจจะเอ๊ะปุ่มไหนวะเดี๋ยวกดผิดกดถูกใช่ไหม นี่นะครับคือปุ่มกดล้างนะครับโอชิริจำตัวอักษรนี้ไว้3ตัวนะครับ แล้วก็ปุ่มโทเมะนะครับปุ่ม stop นะปุ่มหยุดโทเมะแปลว่าหยุดนะครับผม นี่ก็จะจำได้ง่ายๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น pressure นะครับความแรงของน้ำว่าเราต้องการ volume ความแรงแค่ไหนนะครับแบบเบาสุดปานกลางหรือแรงสุดนะครับผม อันนี้อยู่ระดับ2อยู่เลยนะต่อให้คุณไปเจอเครื่องอื่นที่มีปุ่มปึ๊บเยอะแยะไปกว่านี้ก็จำแค่โทเมะกับโอชิริไว้นะครับผมรับรองว่าใช้ชีวิตสะดวกแล้ว แล้วก็ปุ่มที่กดชำระให้เครื่องมันเอาของปฏิกูลออกไปก็คือถ้าเจอเป็นแมนนวลแบบนี้ก็ง่ายครับก็กดลงหรือใครเจอเป็นตามฝาผนังนะครับจะมีให้ flush ไปอย่างนี้แล้วก็เป็นระบบเซ็นเซอร์สัมผัสไปก็ได้นะครับ ง่ายเลย ตรงนี้เป็นบริเวณรวมกันอยู่ 3 ภาษานะครับผม มีภาษาอะไรบ้างเหรอ มีสเปนนะครับ โปรตุเกสนะครับ แล้วก็บราซิลนะครับผม ตัวนี้อยู่ด้วยกัน 3 ภาษานะครับ นักศึกษาที่สนใจทั้ง 3 ภาษานี้ก็จะมาบริเวณนี้เพื่อมาดูสื่อมัลติมีเดียนะครับ หรือหนังสือนะครับ หรือแลกเปลี่ยนพูดคุยกับนักศึกษาที่มาจากประเทศนั้นๆด้วยนะครับผม นี่นะครับ International Area เดี๋ยวเราไปดูแผนกภาษาเอเชียต่างๆนะครับ ว่ามีภาษาอะไรกันบ้างนะครับ ภาษาแรกนะครับตริงแผนกภาษาจีนนะครับคำว่าจีนนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าชูโกคุนะครับผมชูโกคุนะครับผมนี่นะครับนินฮาว นี่นะครับแผนกภาษาจีน มองเข้ามาในประตูบ้านก่อนก็จะเจอห้องออฟฟิศของอาจารย์ ประจำแผนกภาษาจีนนะครับผมซึ่งในแต่ละแผนกภาษาต้องมีอาจารย์ native นะครับอาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาษาประจำอยู่หนึ่งท่านนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ นะครับ จะเป็นโต๊ะเรียนให้นักศึกษาได้นั่งเรียนนั่งทำการบ้าน เอ๊ะทำไมโต๊ะตัวใหญ่แต่มีเก้าอี้ตัวเดียว ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ปกตินะครับ เป็นช่วงโควิด ฉะนั้นก็จะให้นักศึกษานั่งห่างๆและนั่งกันน้อยๆนะครับผม นี่นะครับโถงศาลาจีน สวยเนาะ นี่นะครับ แล้วก็มุมชากาแฟตรงนี้นะครับผมถามว่าใครใช้บริการได้บ้างนะครับ ทั้งคณาจารย์และคณะศึกษาทุกท่านนะครับ ใช้ได้เลยตรงนี้กินได้กันเลยทุกคนนะครับผม แล้วก็มุมคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ ทุกคนนะครับใช้ได้เช่นกันนะครับ อาจารย์เขาก็มีในห้องเขาส่วนตัวนะครับ ผมตรงนี้นักศึกษาก็จะ search หาข้อมูลปริ้นงานใดๆก็แล้วแต่ได้หมดเลย แล้วก็โต๊ะนั่งทำการบ้านชั้นวางหนังสือ แล้วก็สื่อมัลติมีเดียทุกอย่างนะครับ CD DVD ทั้งหมด มีให้บริการทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผนกภาษาต่อไป ภาษาถัดไปนั้นก็คือภาษาเกาหลีจริงภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นเราจะออกเสียงว่าคังโคคุนะครับคังโคคุนะครับ안녕하세요นี่มาแล้ว บ้านเกาหลีนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องออฟฟิศของอาจารย์เกาหลีนะครับผม อดีตอาจารย์เกาหลีคนเก่านะครับ สนิทกับผมมาก ตอนนี้กลับไปแล้ว <laughs> มีอาจารย์ท่านใหม่มานะครับ นี่นะครับ แผนกภาษาเกาหลีเป็นแผนกที่มี area ค่อนข้างเล็กนะครับ ฉะนั้นต้องมี partition นะครับ แผ่นพลาสติกเนี่ยกั้นไว้ นะครับ แล้วก็เหมือนกันเลย มุมชากาแฟนะครับ คอมพิวเตอร์และสื่อ entertainment ต่างๆนะครับ ให้นักศึกษาได้ มาใช้บริการนะครับผม นี่นะครับ แผนกภาษาเกาหลี ค่อนข้างเล็กนะฮะได้พื้นที่ค่อนข้างน้อย แต่มีน้อยกว่านี้อีกนะ แต่ผมจะบอกเลยว่าบรรยากาศน่าเรียนมาก เดี๋ยวไปดูแผนกภาษาถัดไปเล็กที่สุดเลย ภาษาเอเชียที่มีพื้นที่เล็กที่สุดก็คือ นี่นะครับ แผนกภาษาเวียดนามนะครับ ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าเบโตนามุนะครับผม นี่นะครับ Xin chào ฮอยอันนะครับ ป้ายฮอยอัน Xin chào เป็น คำทักทายในภาษาเวียดนามนะครับผม นี่นะครับก็จะมีการบอกเลยว่า ตกแต่งอะไรที่ดูแต่ละภาษาเนี่ยมันจะแฝงซึ่งวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนั้นๆไว้นะครับผม โต๊ะมีอยู่เท่านี้ น้อยมากแคบมาก เล็กมากนะครับ สื่อมัลติมีเดียเหมือนกันนะครับผม โหอันนี้สวยจังเลย นะครับบรรยากาศรอบๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนข้างนอกกัน นี่มุมคอมพิวเตอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ ที่แปะกากบาทคือห้ามใช้ในขณะนี้นะครับผม นี่นะครับโต๊ะทำการบ้านอ่านหนังสือสำหรับนักศึกษานะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผนกภาษาที่มีความยิ่งใหญ่มาเฟียกันนะครับซึ่งมีอยู่2ภาษานะครับเป็นภาษาอะไรบ้างไปดูกันในแผนกภาษาเอเชียที่มีความยิ่งใหญ่นะครับก็คือ แผนกภาษาอินโดนีเซีย นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน Selamat siang เป็นคำทักทายของภาษาอินโดนีเซียนะครับผมนี่นะครับ พระคเนศนะครับกเนชะ นี่นะ เข้ามาก็จะเห็นธงชาติประจำประเทศอินโดนีเซียนะครับผม เห็นตรงกลางนั้นเล็กๆไหมข้างล่างที่พื้น นั่นคือเครื่องดนตรีอังกะลุงนะครับอังกะลุงเป็นเครื่องดนตรีของประเทศอินโดนีเซียนะไม่ใช่เครื่องดนตรีไทยนะครับผม แต่ได้รับการ นิยมแพร่หลายในประเทศไทยด้วย จริงๆแล้วมุมนี้เนี่ยเขาจะมีราวเสื้อผ้าที่เป็นชุดประจำชาตินะครับแขวนให้บริการสำหรับนักศึกษาที่อยากจะลองเปลี่ยนและใส่นะครับผมแต่ช่วงนี้โควิดนะก็เลย เก็บไปนะครับผมมีในทุกแผนกภาษาเลยนะจะมีชุดประจำชาติแขวนไว้ให้อยากลองเปลี่ยนลองใส่แล้วก็ถ่ายรูปเล่นหรือเดินเล่นอยู่ใน area นี้ได้หมดเลยนะครับผม นี่ก็คือภาษาอินโดนีเซีย ไปดูภาษาที่มีความ ยิ่งใหญ่มาเฟียที่สุดในตึกนี้นะครับทัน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 
ไปดูกัน
นั่นก็คือแผนกภาษาไทยไทยภาษาญี่ปุ่นนะครับจะออกเสียงว่าไทยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีบอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีผมอยู่ด้วยนี่เป็นโปรไฟล์อาจารย์ประจำแผนกภาษาไทยนะครับ นี่นะครับก็จะมีอีเวนต์ผมก็ยัง ทำอีเวนต์ลอยกระทงร่วมกับอาจารย์ญี่ปุ่นนะ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นศาลาไทยนะครับไทย pavilion นะครับตัวนี้นะครับเราสั่งทำจากไทยนะครับแล้วก็ส่งทางเรือมาประกอบที่ญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งสั่งทำพิเศษโดยมีโลโก้มหาวิทยาลัยอยู่ตรงกลางศาลานั้นนะครับ ล่าสุดเมื่อเดือน 12 นั้นก็ทำอีเวนต์โรยกุระทง นะครับผม นี่แล้วตรงกลางนั้นก็คือห้องทำงานผมเอง ผมเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่แผนกภาษาไทยตรงบริเวณไทย area เนี่ย เห็นไหมว่าบริเวณแผนกภาษาเราเนี่ยยาวและใหญ่กว่าแผนกภาษาอื่นเลย เนื่องจากว่าได้รับความนิยมในกลุ่มนักศึกษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นแผนกที่คนญี่ปุ่นชอบภาษาและวัฒนธรรมไทยมากนะครับ เลือกเรียนกันเยอะเลย โต๊ะยาวก็จริงนะครับ แต่ก็มีไอ้ตัวเดียว จริง ๆ แล้วอาจจะมี2ตัวได้นะครับ เนี่ยมีตัวเดียวนะครับ <laughs> นั่งไปเลยคนเดียว สุดยอด นี่มี partition กันถ้าจะเอา2ตัวนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่า decoration ของที่นี่เป็นอะไรยังไงสวยงามแค่ไหนนะครับ เห็นมาไกลๆก็คือโขนนะครับ ตัวนี้เป็นเศียร หนุมานเอ้ยไม่ใช่ทศกัณฐ์นะ ขอโทษนี่ทศกัณฐ์นะครับ10หน้า นี่นะครับ ตรงนี้เป็นชั้นวางหนังสือนะครับสำหรับให้เด็กๆนักศึกษาที่อยากจะค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากอ่านหนังสือที่มีภาษาไทยอยากฝึก skill การอ่านนะครับ คนนี้ก็คือน้องอิงนะครับ เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับ2 ปีที่แล้วนะครับ ได้เขียนแนะนำหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับ ชื่อว่าหนังสือเรื่องเล่นกลางแจ้งนะครับ ในการ์ดนี้จะเขียนข้างหน้านี้เป็นภาษาไทยนะครับ แนะนำหนังสือส่วนข้างหลังก็จะแนะนำเป็นภาษาญี่ปุ่น ในกรณีที่ อ่านภาษาไทยแล้วยังไม่เก่งมากก็จะพลิกอ่านภาษาญี่ปุ่นประกอบได้ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมคอมพิวเตอร์นะครับ และอินเทอร์เน็ตให้บริการนะครับ และนี่ก็คือห้องทำงานผมเอง ไม่ต้องเข้าไปดูหรอกเนาะเพราะมันรกมาก นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าเนาะ นี่ให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่ก็คือที่ผมบอกว่า glass room นะครับ เป็นห้องเรียนกระจก นี่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยนะ ห้องเรียนกระจกนะครับ ฟึบแล้วก็ห้องสมุดอยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกัน
เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับผมขออนุญาตถอดแมสก่อนนะ นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ถึงจะดูรับชมคลิปต่างๆในช่องผมแล้วไม่ติดตาม ก็ขอบคุณเช่นกันนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมและดูคลิปนะครับผม และถ้าใครชอบคลิปไหนนะครับ กดแชร์ได้เลยครับ ผมไม่หวง <laughs> นะครับผม ตัวผมเองมาสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี้ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยผมจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ดุริยางคศาสตร์จบดนตรีนะครับผม แล้วก็มีการโครงการร่วมนะครับ การ ส่งคุณครูคนไทยนะครับ มา สอนที่ญี่ปุ่นครับ ที่มหาวิทยาลัยนี้นะครับ มหาวิทยาลัยนี้ชื่อว่ามหาวิทยาลัย Kanda University International of Study นะครับผมอยู่ที่จังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นนะครับผมตัวผมเองเนี่ยคือมาสอนที่นี่เป็นครั้งที่2และครั้งแรกเนี่ยเมื่อ10ปีที่แล้ว ครั้งนั้นเนี่ยมาสอนอยู่ประมาณ2ปี แล้วกลับไปสอนที่ไทยที่มหิดลเนี่ย10ปี แล้วก็กลับมาใหม่รอบนี้ครั้งที่2นะครับ ตอนนี้สอนมาแล้วเป็นเวลา4ปีนะครับผมมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ แล้วก็ 18 19 20 21 ตอนนี้ปี 2021 เนาะสำหรับปี 2022 จะเอายังไงต่อคิดว่ากลับนะครับผมเพราะว่า กลับบ้านที่ไทยเพราะว่าเป็นห่วงแม่นะครับ ตัวแม่ผมเองก็อยู่บ้านคนเดียว เราก็รู้สึกว่าเอาน่ารู้อยู่แล้วว่าสถานะตัวเองกลับไปเนี่ยก็เป็นสถานะคนตกงานนะครับ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยให้อยู่ใกล้ชิดกับแม่ดีกว่านะ ก็เดี๋ยวหาอะไรทำอีหลอกซอกแซกไปได้นะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่แบบโหคุณโปรไฟล์ดีคุณเก่ง คุณได้งานอยู่แล้ว no การโปรไฟล์ดีการทำงานเก่งใดๆ ไม่ช่วยในการมีงานทำในอนาคตนะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกบริษัทตอนนี้ก็ต้องการ save cost นะครับ ก็คือเขาน่าจะไม่มีกำลังที่จะจ้างพนักงานใหม่นะครับ แค่โฮพนักงานเก่าให้อยู่ได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ สำหรับคนที่ติดตามนะครับผม ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของ รางวัลนะครับ มีรางวัลที่จะรู้สึกว่าให้ได้ร่วมสนุกให้ได้ร่วมแบบจอยกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนะ มันกลายเป็นว่าเราก็ เขาไม่มีกิจกรรมร่วมกันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเวลามันผ่านไปนะ เราก็จะได้ทำอะไรร่วมๆกันนะครับผมคราวนี้จะมาบอกว่า ถ้าเกิดนะครับ ในอนาคตข้างหน้ามีการเปิดทำอะไรได้จริงนะครับ เราจะเอาเงินส่วนแรกก้อนแรกที่ได้นะครับ ไปทำบุญร่วมกันนะครับผมจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะ ส่วนที่เอาไปทำบุญร่วมกันก็ถือว่าทุกคนนะครับ เป็นแรงผลักแรงสนับสนุนผมเนี่ย เราถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกัน 2 ก็คือจะนำไปซื้อวิตามินนะครับของบริษัท DSC แล้วก็ นำมาแจกจ่ายกันนะครับ เพื่อแต่ว่ามันคงไม่ได้แจกกันทุกคนนะ แจกเฉพาะคนที่รู้สึกว่า ร่วมเล่นเกม แล้วก็ตอบคำถามได้ถูกต้องนะครับผม เดี๋ยวรอนะครับในอนาคตน่าจะอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับผม นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือจะพาคุณแม่ไปทานข้าวนะครับผม แล้วถามว่าถ้ากลับไปไทยแล้วช่องนี้จะยังทำอยู่ไหม บอกเลยว่ายังทำต่อเนื่องนะครับ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ตัวผมเองเนี่ยทำเพราะอยากทำนะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายอื่นใดๆทั้งสิ้น ตอนนั้นมันเกิดจากการที่ กลางปีที่แล้วเนี่ยมันต้องปิดเทอมใช่ไหมปิดเทอมฤดูร้อนแล้วผมต้องกลับไทยแต่กลับไม่ได้ ก็เลยงั้นทำอะไรดีอยู่ห้องเพราะไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไม่ได้ ก็เลยงั้นทำ YouTube ก็แล้วกัน ก็เลยได้เริ่มทำตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้นะครับ ครึ่งปีแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกคนทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องจากไปก่อนนะ ยังไงรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจสำหรับผมด้วยนะ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับผมกับการออกไปทานชาบูแบบบุฟเฟ่นะครับทาเบลไดนะครับ และมี guest 2คน confirm มาแล้วนะครับว่านักศึกษาชาย 1 ท่านและนักศึกษาหญิง 1 ท่านนะครับ ที่เขาเรียนภาษาไทยมาแล้ว 2 ปีนะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเลเวลการสื่อสารภาษาไทยของเขานั้นดีแค่ไหนนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย さよなら。